นี่ค่ะกาแฟที่เราได้แล้วนะคะ เต็มถ้วยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ถ้วยที่สูงขึ้นจะหกซะ ก็เท แล้วก็เราก็มา ปกติทานอเมริกาโน่นะคะ คือใส่น้ำตาลอย่างเดียว เราก็จะใส่ไปแค่ประมาณ 2 ช้อนชานะคะ แล้วก็เตรียมน้ำแข็งเลยค่ะ น้ำแข็งเราก็ทำเองนะคะ ไม่ต้องไปซื้อสะอาดด้วย แล้วก็มีแก้ว อันนี้เป็นแก้วของ SMP นะคะ กาแฟเราก็คน ให้เข้ากันให้น้ำตาลเข้า นะ อันนี้ใส่แก้ว ไม่เป็นไร น้ำแข็งเต็มเสร็จแล้วเราก็ คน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 ชิมนะคะ ไม่ได้ นี่เราก็จะได้อเมริกาโน่ซึ่งสตาร์บัคขาย1แก้ว105 บาทค่ะ105 บาทนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาของเราเอง นี่ หลอดของเราเป็นส่วนตัว ได้แล้วค่ะ กาแฟ สวัสดีค่ะ